1 วัน 24 ล้านแตก พวกเราทำได้แล้วค่ะทุกคน
2 นาทีแรกที่พวกเราเปิดตะกร้าทำยอดขายไปได้ 14 ล้าน ความรู้สึกทั้งดีใจและตื่นเต้นแบบบรรยายไม่ถูกเลย ตลอดระยะเวลาเกือบปีที่เราตั้งใจกับโปรเจกต์นี้ วันนี้หมวยและทีมทุกคนทำ
สำหรับคู่นี้นะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่มีการเปิดตัวคบกันก็หวานไม่พักจริงๆค่ะสำหรับคู่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์นะคะแล้วก็มายด์ ณภศศิค่ะที่ต้องบอกเลยว่าคือเหมือนช่วงนี้หนุ่มสงกรานต์เขาก็ยอมรับนะคะว่าตัวเขาเนี่ยคลั่งรักสาวมายด์เอามากๆเลยนะคะพาไปกินร้านอาหารอร่อยๆพาไปออกกำลังกายด้วยการรวมถึงชวนกันไปทำบุญอีกด้วยค่ะแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โหหลายคนก็ฟินไปตามๆกันเลยนะคะเป็นโมเมนต์ที่ค่อนข้างจะดีต่อใจน่าดูเลยทีเดียวเลยค่ะล่าสุดคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ฮือฮาพอสมควรนะคะเพราะว่าเน็ตไอดอลสาวคนสวยเนี่ยก็คือมายด์ ณภศศิมีการแชร์คลิปวิดีโอเป็นนาทีแห่งความดีใจโหบ่อน้ำตาแตกเลยแบบค่ะเหมือนว่ามีการไลฟ์สดขายสินค้าซึ่งเป็นโปรเจกต์ธุรกิจที่เธอเนี่ยดูแลอยู่สามารถทำเงินทะลุเป้าอยู่ที่ 24 ล้านบาทภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมงคุณผู้ชมคะจากความสำเร็จนี้นะคะทำให้ทางด้านหวานใจไฮโซอย่างสงกรานต์เนี่ยที่คอยเคียงข้างคอยช่วยไลฟ์อยู่ไม่ห่างนะคะก็เลยเข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยการโอบกอดเลยค่ะฟินเข้าไปอีกนะคะสนับสนุน support ให้กำลังใจอย่างเต็มที่ก็เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นคู่ที่หลายคนยกสถานะให้เป็นคู่รักอันดับหนึ่งในเรื่องของความคลั่งรักในตอนนี้แล้วนะคะสงกรานต์เองเนี่ยก็ช่วย support ส่งเสริมแฟนสาวในทุกๆด้านจริงๆค่ะ
1 วัน 24 ล้านแตก พวกเราทำได้แล้วค่ะทุกคน
2 นาทีแรกที่พวกเราเปิดตะกร้าทำยอดขายไปได้ 14 ล้าน ความรู้สึกทั้งดีใจและตื่นเต้นแบบบรรยายไม่ถูกเลย ตลอดระยะเวลาเกือบปีที่เราตั้งใจกับโปรเจกต์นี้ วันนี้หมวยและทีมทุกคนทำได้แล้วนะคะขอบคุณแรง
ต้อง
support จากทุกคนด้วยจริงๆ
ที่
ตอบรับและสนับสนุนพวกเราอย่างดีมากๆ ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะทำได้ และนี่ค่ะโมเมนต์ 24 ล้านแตกเกิดขึ้นเร็วมากภายใน
เหตุการณ์
2 ชั่วโมงความคาดหวังของพวกเรามากจริงๆค่ะ
เกิน
ขอบคุณอีกครั้งจากใจจริงนะคะ อย่าลืมมาลองกันนะคะ โซชาชาลดบวมของพวกเรามั่นใจได้ว่าคุณภาพแน่นเกินราคาแน่นอนคุณลุงเปลี่ยนได้คุณก็เปลี่ยนได้ค่ะ
มัน ถ้า